สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรวพาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านขายค่ะ อยู่ที่สันทรายหลวงนะคะ ซึ่งบ้านขายหลังนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เป็นบ้านขายที่ตกแต่งสไตล์นอร์ดิกอะค่ะ โมเดิร์นนอร์ดิกสีขาว มีหลายสไตล์มากของห้องนอน มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งงานกับ ยี่สิบสี่ ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อย กว่าตารางเมตรนะคะ ทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ ก็จะเป็นรั้วสีขาว แล้วก็มีต้นไม้ แล้วก็ส่วนของประตูรั้วบ้านเนี่ยจะเป็นประตูแบบตะแกรงที่เราสามารถเอ่อรากได้ แล้วก็ติดตัว ที่จะเป็น กลอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบบ้านกันนะคะ รอบบ้านเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แบบเยอะอยู่พอสมควรเลย ที่เราสามารถทำเป็นลานจอดรถแบบกว้างๆได้ หรือว่าปลูกสนามหญ้าค่ะ หรือเราอาจจะทำสร้างเพิ่มเติมเป็นหลังคา เพื่อที่จะแบบทำเป็น หลังคามุงที่จอดรถค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ เราก็สามารถจอดรถยนต์ได้ตรงนี้แอบไว้ เป็นบ้านที่ออกแบบมาสำหรับแบบว่าใช้พื้นที่ใช้สอยให้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างบ้านอีกข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโซนของหน้าบ้าน ตรงนี้จะเป็นแบบว่าโซนสนามหน้าบ้านที่เขาปูตัวหญ้าแล้วก็ลงต้นไม้ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ โซนหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะตกแต่งให้เราสามารถแบบว่าสามารถนั่งห้อยขาอย่างเงี้ย ได้เลย อันนี้จะเป็นหน้าต่างของบ้านค่ะ ซึ่งมันจะเป็นสไตล์ออกแบบญี่ปุ่นหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอธิบายห้องของ ไอเดียของห้องนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ตรงหน้าบ้านนะคะจะเป็นทุ่งนาค่ะ บรรยากาศสวยมากๆเลยร่มรื่นค่ะ เขียวมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณเฉลียงของบ้านค่ะ อันนี้จะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ค่ะ ซึ่งว่ามันก็กันน้ำได้ เราก็สามารถใช้ใส่เป็นโต๊ะทำงานอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีต้นไม้อยู่ เข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันค่ะ อันนี้เป็นประตูบ้านค่ะที่ทำมาจากไม้สักนะคะ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณของโซนนั่งเล่น ซึ่งเขาจะเป็นแบบว่าเป็นหลุมเข้าไปค่ะ มีพื้นที่กว้างพอสมควรที่เราสามารถใช้เวลากับครอบครัวได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ค่ะ กระเบื้องตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนที่นำเข้าของคอตโต้ ซึ่งจะมี texture ที่จะเป็น texture แบบหยาบ รองรับสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ แต่ว่ากระเบื้องส่วนตรงนี้ที่จะเป็นห้องโซนของนั่งเล่นนะคะ จะเป็นลายเดียวกันเลย แต่ว่าพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นแบบกำมะหยี่ค่ะ แบบลื่นๆ ความสูงของตัวบ้านถึงเพดานนะคะ สูงประมาณ หก เมตรค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นตัวประตูบานเลื่อนที่เราสามารถเปิดออกไป หรือว่าเปิดรับลมจากข้างนอกได้ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะคะ ที่จะเป็นกรงเหล็กค่ะ ไว้เพื่อความปลอดภัย โซนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนบริเวณที่เก็บของสะสม เก็บหนังสือเป็นชั้น แล้วก็จะเป็นหลอดไฟอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาจะเป็นแบบแนวโมเดิร์นหน่อย เรามาดูห้องนอนห้องแรกกันนะคะ ประตูทุกบานนะคะ เขาจะใช้เป็นประตูทำจากไม้สักค่ะ โซนห้องนี้นะคะ จะเป็นโซนห้องที่มีไอเดียเกี่ยวกับการตกแต่งแนวสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แบบเซน พื้นของที่เนี่ยจะใช้กระเบื้องลายหินอ่อนลายหินนะคะ ที่จะเป็นแบบว่าหยาบๆ คือเขาบ้านหลังนี้มีคอนเซปต์สำหรับรองรับผู้สูงอายุก็ได้ ที่สำคัญหน้าต่างของที่เนี่ยก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นเหมือนกันเลย คือเราสามารถเห็นวิวข้างนอกได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างที่เราเปิดออกไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถวางเป็น walk-in closet หรือว่าเป็นแบบว่า built-in ก็ได้ คือไอเดียของเจ้าของบ้านเขาก็แค่แบบว่าติดฝาของตู้เสื้อผ้า แล้วก็ใช้ได้เลย แล้วส่วนถ้าเราต้องการที่จะติดแอร์ค่ะ เราสามารถติดฝั่งตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเขาเดินท่ออะไรไปเรียบหมดเรียบร้อยละตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำรับรองแขก หรือว่าใช้อาบก็ได้ ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยพื้นที่กว้างพอสมควร โซนด้านนี้จะเป็นโซนที่เขาต่อท่อ คือเราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะ กระเบื้องของที่นี่ห้องนี้จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนที่จะเป็นงานหยาบกระเบื้องเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยของตัวบ้านหลังนี้นะคะ อ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้า แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ของคุณผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ด้วย rain shower ค่ะ ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นก็มีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ มีตรงนี้เป็นที่กั้นระหว่างโซนอาบน้ำกับโซนใช้สอย ซึ่งตัวเราก็จะไม่เปียกแบบว่าพื้นก็จะไม่เปียกเวลาเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีไฟใช่ไหมคะสำหรับแต่งหน้า แล้วเขาเก็บไว้เผื่อมือเราเปียก เราก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็คือ เปิดก็สวยแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็น master bedroom นะคะ ก็จะตกแต่งสไตล์ต่างกันกับห้องนอนของเมื่อเมื่อกี้ พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นลายไม้นะคะ แล้วเตียงจะเป็นเตียงแบบ king size คือเขาจัดวางว่าเตียงเนี่ยจะออกแบบแนวนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถทำเป็นโซฟาหรือว่าที่อ่านหนังสือได้ เพราะว่าเรามีหน้าต่างสำหรับมองออกไปข้างนอก ตัวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราจะใช้ประตูบานเลื่อนค่ะ ที่เป็นประตูกระจกที่มันจะมองไม่เห็น พอเข้ามาเนี่ยพื้นจะต่างระดับ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำขนาดกว้าง ใช้พื้นกระเบื้องลายหินเกรดพรีเมียมนำเข้าเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีขนาดที่กว้างพอสมควรเลย ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้ ก็คือไอเดียเขาเนี่ยเขาจะติดผ้าม่านแล้วก็เปิดรูดเอา เพื่อถ้ามันจะ feel ของการแบบว่าห้องน้ำมันจะกว้างๆ ส่วนตัวอ่างเนี่ยค่ะจะใช้เป็นอ่างแบบลายหินอ่อนแบบ his and her แล้วตัวฝั่งของโซน อาบน้ำนะคะ จะเป็นโซนที่ใช้กระเบื้องลายหินอ่อนแบบชนิดกันลื่น มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นและที่สำคัญนะคะ เขาจะมีหลุมของไฟข้างบนนี้ แนวคิดของหลุมข้างบนเนี่ยก็คือว่าเขาอยากได้รับแสงธรรมชาติค่ะ แต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นสไตล์สูง ซึ่งเป็นประมาณหกเมตร มันก็จะทำแบบว่าให้ให้มองเห็นแสงจากข้างนอกมันก็จะลำบาก แล้วด้วยความที่เจ้าของบ้านเขาเป็นสถาปนิกด้วย แล้วก็เป็นนักออกแบบด้วยเนี่ย เขาไม่อยากให้แบบกันน้ำจะรั่ว เขาก็เลยทำเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ถ้าเราอยากได้แสงจากข้างนอกนะคะ แบบว่า feel แบบ ตอนกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเปิดตรงนี้เพิ่มเติม ก็จะเป็นแสง Daylight เลยค่ะ เหมือนจริงมากค่ะ หรือว่าอยากจะเปิดทั้งสองไฟก็ได้ เพราะว่าตัว Daylight เนี่ยมันจะซิงก์กับตัวดูดควันนะคะ ดูดอากาศหมายถึง แต่ว่าตัวดูดอากาศเนี่ยจะมีสองอัน ก็คือมีตัวนู้นกับตัวที่อยู่ติดตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะ พอออกมาจากห้องห้องนอนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นทางออกที่เราจะไปห้องครัว ซึ่งห้องครัวเนี่ยจะเป็นห้องครัวไทย จะแยกกับส่วนของตัวบ้าน เวลาเราทำอาหารเนี่ย กลิ่นก็จะไม่เข้าไปข้างในบ้านนะคะ จะมีอ่างทุกอย่างเลยพร้อมที่จะเป็นแบบ built-in นะคะ แล้วก็พื้นที่สำหรับใส่ตู้เย็นก็จะมีตรงนี้ ถ้าเราอยากใส่ของเพิ่มเติมแล้วก็ทำเพิ่มเติมได้เหมือนกัน วิวเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างค่ะ ที่มีความยาวเกือบเท่าของตัวผนังของห้องครัวตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นสนาม คือไอเดียของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยากจะทำเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ถ้าเราสนใจบ้านหลังเนี่ยเราสามารถสั่งทำสระว่ายน้ำเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะที่บอกว่าตัวที่จะเป็นโครงเหล็กอะค่ะ ที่เราสามารถเปิดได้ก็คือทำอย่างนี้ได้เลย พอโครงเหล็กตรงนี้ก็จะเป็นประตู จะเป็นสไตล์ของเขา ก็จะไม่ใช่แบบประตูกระจกอย่างเดียวเลย ก็จะมีแบบ โซนตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหาร หรือว่าห้องนั่งเล่นก็ได้ คือเราจะออกแบบว่าจะเป็นห้องไหนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราก็แค่ใส่ของวางไว้อย่างนี้เฉยๆ มันจะเป็น step ที่ต่างกันค่ะ ประมาณสอง step พื้นกับพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นชนิดเดียวกับห้องที่เราเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าม่านที่เขาติดไว้ แล้วตรงนี้จะเป็นแบบว่าหลุมไฟอะค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ รองรับแบบการสร้างเพิ่มเติมเป็นสองชั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยจะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งจะเป็นห้องพระหรือว่าเราทำเป็นห้องนอนก็ได้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ นี่นะคะที่จะเป็นห้องพระค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระค่ะ แล้วก็จะมีตรงหน้าต่างที่เราสามารถเปิดได้นะคะ คือบ้านหลังนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้มันไม่ร้อน ตอนนี้ยังไม่ได้ติดแอร์ แต่ว่าบ้านอะไม่ได้ร้อนเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าด้วยความสูงของตัวบ้านที่เป็นขนาด หก เมตร คือเราสามารถสร้างเป็นแบบชั้นสองเพิ่มเติมไปอย่างนี้ได้เลย รองรับได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีประตูทางออกไปชั้นดาดฟ้าได้ค่ะ ชั้นดาดฟ้าของบ้านเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ไว้ใช้สำหรับแบบว่าคนในบ้านครอบครัวที่เรามาชิลเอาท์กันที่นี่ เราจะสามารถทำหลังคาเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าเราใช้พื้นที่ใช้สอยได้เกิดประโยชน์มาก บ้านหลังนี้ใช้หลังคาที่ทำมาจาก Metal Sheet แต่เป็นแบบระดับพรีเมียม ก็คือเป็นคลิปล็อกนะคะ มันจะเป็นแบบสมัยใหม่ที่ทำให้บ้านอะไม่ร้อนมาก แล้วก็เขาจะติดแบบระบบแห้งไว้ ก็คือเราจะดูแลแค่ทุกๆห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เวลาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนง่ายมาก แล้วก็แค่ดึงเป็นแผ่นเป็นแผ่นออกเลย ซึ่งแบบบางอย่างหลังอื่นอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องแบบว่าดึงงานการทำงานมันจะค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยค่ะมันจะโอเคดูแลง่ายมากค่ะค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกอยู่สันทรายหลวงนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ออกแบบโดยสถาปนิกค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านเขาเป็นคนออกแบบเองเลยนะคะ มีอายุประมาณ สอง ปีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ 66 property นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ